สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูกุ๋ยช่ายทรงเครื่องมาฝากกันนะคะ กุ๋ยช่ายกรอบๆผัดกับเครื่องแน่นๆนะคะ ราดน้ำจิ้มแซ่บๆอร่อยจริงๆค่ะ เรามาลงมือทำกันค่ะ เราก็มาเริ่มจากการหั่นกุ๋ยช่ายกันก่อนนะคะ ซึ่งป้าล้างแล้วก็ผึ่งไว้จนสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะ เราก็จะตัดที่เขาแก่ๆทิ้งไปนะคะนี่ค่ะ ตรงโคนอย่างนี้นะคะ เราจะไม่เอาค่ะ แล้วหั่นความยาวก็ประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกุ๋ยช่ายกันค่ะ เราก็ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปนะคะ นี่เป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ เกลือป่นค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ ทีนี้เราก็มานวดนะคะ นวดกุ๋ยช่าย นวดสักครู่นะคะ ใส่เบกกิ้งโซดาไปเนี่ยค่ะ เขาก็จะช่วย ลดกลิ่นของกุ๋ยช่ายนะคะ ลดความรุนแรงของกลิ่นค่ะ เมื่อเรานวดจนผักสลดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก็พักไว้ค่ะ ก็จะพักไว้ในกระชอนแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาผสมแป้งกันนะคะ วันนี้ป้าใช้แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งท้าวยายม่อม น้ำตาลทราย เกลือป่นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เราจะพักไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี้เราก็จะมาคั้นน้ำนะคะ ออกจากกุ๋ยช่ายนี่ค่ะ จะสังเกตว่าเขาจะมีน้ำนะคะ เมื่อเราคั้นกุยช่ายของเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปกวนแป้งกันค่ะ มากวนแป้งของเราค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ คนไปเรื่อยๆไม่ให้แป้งของเรานอนก้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้แป้งก็เริ่มจะจับตัวแล้วนะคะ เราก็ต้องกวนเร็วขึ้นนิดนึงค่ะ ก็ข้นๆประมาณนี้นะคะ ก็จะปิดไฟเลยนะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตว่าแป้งของเราเนี่ย เริ่มหนืดๆนะคะ นี่ค่ะ ป้าปิดไฟแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็กวนผักกับแป้งให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปนึ่งค่ะ เรามานึ่งกันนะคะ ช่วงที่ก้นของถาดเนี่ยค่ะ ป้าจะรองด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะทาด้วยน้ำมันค่ะ อันนี้ความหนานะคะ ป้าจะให้มีความหนาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าหนามากเนี่ย เวลาทอดจะไม่อร่อยเนาะ สักหนึ่งนิ้วนิดๆก็ได้ค่ะ คือก็คือครึ่งของถาดนี้ค่ะ ก็จะเกลี่ยหน้าเขาให้ให้เสมอกันนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ป้าจะนึ่งด้วย จานใบนี้นะคะ ทาน้ำมันก่อนค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็นำไปนึ่งกันค่ะ ป้าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ
ช่วงที่รอกุยช่ายของเราสุกนะคะ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำเปล่า เกลือป่น ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็พริกนะคะ สำหรับพริกก็เราจะเอาไปปั่นหรือเอาไปบุบก็ได้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปตั้งไฟให้เดือดค่ะ ค่ะ พอเดือดแล้วก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ตามด้วยพริกบุบค่ะ ความเผ็ดก็ปรับได้ตามชอบเลย เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะกุยช่ายของเราสุกแล้วนะคะ เราทราบได้อย่างไรนี่ค่ะถ้าใช้เวลาไป ยี่สิบ นาที ถ้าเราจิ้มลงไปเนี่ยไม่มีของเหลวติดมา หรือว่าไม่มีส่วนของแป้งติดมาก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรารอให้กุยช่ายของเราเย็นตัวค่ะ แล้วเราก็มาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ กุยช่ายของเราก็เย็นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ ก็เอามีดแซะนะคะด้านข้าง ก็คว่ำถาดลง นี่ค่ะ ดึงกระดาษออกนะคะ แล้วก็หั่นชิ้นตามชอบได้เลย ทีนี้เราก็มาหั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะ มีดนะคะ เราก็ทาน้ำมันสักนิดหน่อยค่ะ ป้าก็จะหั่นชิ้น ใหญ่นิดนึงนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง นี่นะคะ เรามาทอดกุยช่ายกันนะคะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่กุยช่ายลงไปค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบตามความชอบได้เลยนะคะ ชอบกรอบๆก็ทอดนานนิดนึงค่ะ ให้กรอบนอกนุ่มในก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าทอดจนเสร็จค่ะ กุยช่ายของเรากรอบตามที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็มาผัดเครื่องกันค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้ง ทอดกุ้งแห้งของเราให้กรอบนะคะ ตามด้วยกระเทียมสับ ถั่วงอกค่ะ ค่ะ เอาไว้พอสุกแล้วก็เอาไว้ข้างหนึ่งนะคะ กุยช่ายที่เราทอด อ่า นี่แล้วก็ตามด้วยไข่เลยค่ะ ราดลงไปบนกุยช่ายของเรานี่ค่ะ คลุกๆกับกุยช่ายไปเลยนะคะ ผัดแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พอไข่ของเราสุกก็ใช้ได้พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ กุยช่ายทรงเครื่องของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะ เวลาเสิร์ฟนะคะจะโรยด้วยใบกุยช่ายสดซอย หรือว่าเป็นต้นหอมซอยก็ได้ค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้ม เราจะราดน้ำจิ้มไปเลยก็ได้คลุกเคล้าไปนะคะ หรือจะแยกก็ตามชอบได้เลยค่ะ ถ้าท่านใดชอบกุยช่ายกรอบๆนะคะ เราก็ผัดแยกได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ ให้ป้าด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ